สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับ
ไปไหนไปนู้น
เดี๋ยวเรามาตามความฝันของพี่ทัศน์นะครับ
พี่ทัศน์หันตัวนี้มา
นะพี่ทัศน์ความฝันนะครับ
หันหน้าทางนี้
ครับสวัสดีครับผม มาเล่าความฝันที่
ครับ
หลายวันแล้วแต่จำวันที่ไม่ได้ว่าวันที่เท่าไหร่ ช่วงนั้นก็เวลาตี 5ช่วงเช้าก็ครึ่งหลับครึ่งตื่นแต่ได้ยินเสียงเหมือน ผู้ชายมา ตะโกนบอกว่า51 51 51 3 ครั้งอย่างนี้เสียงยิบทีเลย ผมก็ ตื่นขึ้นมานึกว่ามีคนมาตะโกนบอกจริงๆแต่พอลงมาก็ไม่เห็นใครสักคนก็เลยจำเลขนี้เอาไว้ ก็ ไปทำความสะอาดต่อครับแต่เมื่อคืนก็ ฝันอีกทีหนึ่งอันนั้นประมาณตี 4กว่าๆก็ มีคนมาเขียนให้จะเป็นผู้หญิงกับผู้ชาย2 คน เขียนเลข47กับ40ผมก็ ไม่ได้ลืมตาหลับตาเขียนในสมุดก็อยู่ในที่นอนก็เขียนว่า47กับ40ครับ เมื่อคืน
47กับ40
ครับแต่ ฝันช่วงก่อนก็51 51 3 ครั้งถ้า
51 51 3 ครั้ง
ตีเป็น3 ตัวก็351
351
ครับ
จดกันเลยนะครับท่านผู้ชมจดกันไปเลยเด้อนะครับผม
จดอะไรนะครับ
แต่เมื่อตอนเที่ยงก็ไปขอปู่ที่บาทเก่าของหลวงปู่ก็อันนั้นผม
351
เห็น6 ตัวเลย ก็ ลองตัดซื้อดูนั้นก็มี578 725ครับ
725 57
ครับ 578 725
578 725
ครับ
578 725 6 ตัวเลยป่ะ
ครับ6 ตัวเลย
625
ครับ578 725
อันนี้ไปทำที่บาทเก่า
ไปทำที่บาทเก่าของหลวงปู่
อ๋อ
ครับ
ไปทำพิธีใช่ไหมครับ
ไปขอหลวงปู่อย่างที่เคยไปขอไป
ที่เคยไปขอ
กับเอา สิ่งของข้าวหวานไปถวายหลวงปู่แล้วก็ส่งเลขในบาตรแต่ คน ไปด้วยก็เขาไม่เห็นแต่ผมเห็นคนเดียวประมาณ6 ตัวก็เห็นตามนั้นก็บอกตามเลย
เห็น6ตัวเลย
กับ6 ตัวเลย578
578
725
725 โอ้สวยนะครับผม
ครับ ก็ให้
จดได้นะจดเจ้าครับผมรีบจดไว้เลย
แอดมณีได้ส่องดูก็ส่องก็เห็นตามนั้น ครับ
อ๋อ
ผมเห็นคนเดียว
เห็น 578
6 ตัวเลย
6 ตัวเลย
578 725 ครับ
6 578 725
ก็ลอง เป็นแนวทางลองซื้อดูครับ
ครับทั้ง
สนับสนุนสลากกินแบ่งเนาะ
ครับ
6ตัวเลยนะเนี่ย
6 ตัวเลย
6 ตัวเลยนั่นน่ะ
5 6ตัวเลย
ถ้าเลขในความฝันก็51 51 3 ครั้ง
51 51นี่มันฝันยังไงพี่ทัศน์วันพระไหม
51 51เป็นความฝัน
ฝันได้ยินเสียงครับได้ยินเสียงครับ
ยินเสียงเลย
นี่คือเสียงคนมากระซิบบอกใช่ไหมครับหรือยังไง
ช่วงเช้าเวลา คือไม่ได้กระซิบเลยพี่ เสียงดังมาเลยในหูเลย5151นี้เหมือนคนตะโกนบอกเลยผมก็ลุกจากที่นอนประมาณตี 5ครึ่งหลับครึ่งตื่นผมก็ลุกนึกว่ามีคน มาตะโกนถาม บอกเลขอย่างนี้ผมก็ลงมาไม่เห็นใครผมก็ไปทำความสะอาดห้องน้ำกวาดต่อเลยก็จำเลขนี้เอาไว้ก็เห็นพิษพันมาถวายหลอดไฟวันนั้นก็เลยบอก 5151 3 ครั้ง ถ้าตีเป็น3ตัวก็351
351
แต่เมื่อคืนก็ประมาณสักตี 3กว่าหรือตี 4นี่แหละ อันนั้นมีคนผู้หญิงกับผู้ชาย มาเขียนให้ เขาบอกว่า47กับ40ครับ
อันนี้เขียนให้เลย
เขียนให้เลย47กับ40แต่ผม หลับตาจับปากกาก็เขียนไว้มันก็ทับกับเลขอื่นก็ เขียนไว้อยู่ในสมุดในที่นอนอยู่นั่นแหละ ครับเมื่อคืน
มีคนมาเขียนให้
ครับมาเขียนให้
ผู้หญิงกับผู้ชาย
ผู้หญิงกับผู้ชาย
อ๋อไม่มีเสียงไหมพี่ทัศน์มีเสียงบอกไหม
ไม่มีเสียงเขาเขียนให้เลย
เขียนให้เลย
ครับเขียน
แต่
ในป้ายในเหมือนป้ายแบบนี้
มีการแต่งมีแต่งตัวยังไงชุดยังไงมีจำลักษณะได้ไหมหรือว่า
คือผู้หญิงกับผู้ชายก็ใส่เสื้อธรรมดาผู้หญิงก็ใส่ ผ้าสิ้นเขาเรียกผ้าสิ้น ครับแต่ผมจำหน้าไม่ได้เขาไม่ให้เห็นหน้า
เป็นเทพหรือเป็นเจ้าที่เจ้าทางหรือเป็นเทพไหมตามดู
เห็นเฉพาะตัวมาก็ไม่ อันนี้ก็ดูไปก็เหมือนบริวารของหลวงปู่
อืม
ครับ พอนุ่งผ้าสิ้นก็ประมาณ หัวเข่า ผู้ชายแต่ใส่กางเกง
แต่ใส่กางเกง
แต่หน้าไม่รู้ว่า เขาไม่ให้เห็น
เขาไม่เห็นหน้า
ครับไม่ให้เห็นหน้า
นี่คือพี่ทัศน์จะอยู่เฝ้าตรงนี้ตลอดใช่ไหมครับ
พี่ทัศน์
ครับผมนอนตรงนี้ตลอดกลางคืนคนเดียวตลอด
จะนอนกลางคืนอยู่คนเดียว
ครับคนเดียวตลอด
อยู่ที่
ก็นอนอยู่ในเต็นท์นั้นที่ผมให้ดูเมื่อกี้ ครับเต็นท์นั้นถ้าหลวงปู่ให้ทำที่นอน ก็อยู่ในความฝัน ครับถ้าหลวงปู่ให้ทำหลวงปู่ก็จะมาบอกว่าให้ทำอย่างโน้นอย่างนี้ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ
อืม
อันนี้ หลวงปู่ยังไม่ให้ทำผมก็นอนแบบนี้
อ๋อเต็นท์มากลางนอน
ครับเต็นท์มากลางนอนก็อยู่ในเต็นท์ตรง
ธรรมดาอยู่นั่นเลยใช่ไหมครับ
ครับธรรมดา
จะเฝ้าอยู่คนเดียวตลอด
ช่วง ครับคนเดียวตลอดถ้ากลางวันก็จะมีผู้ช่วยมา ตอนนี้ผู้ช่วยไปธุระก็เลยผมก็อยู่คนเดียวทั้งกลางวันกลางคืน
อ๋อ ครับ
ครับ
ครับนี่ก็คือ
ที่ตัวเลขของพี่ ทัศน์ที่ไปทำ อยู่ที่บาทเก่าของหลวงปู่
ไปทำ ที่บาทเก่าก็ได้6ตัวครับผมมองเห็น6 ตัวครับ6ตัวนี้ก็578
ได้หกตัวเลย
725ครับ
578 725นะครับผมจดไปเลยนะครับ
725 ครับผม 6ตัว จดไว้เลย
578725คือมันท่องจำเลยนะพี่
ครับ
จดนะครับ
ครับ
จดแล้วครับผม578725นี่คือ
ครับ
เลขความฝันของ
578
ไม่
ปู่มาบอกเลย
เลขในบาทครับเลขในบาทเก่า
อันนี้เลขไปทำอยู่ที่บาทเก่า
เลข
ของหลวงปู่
เลข
ไปทำอยู่
อ๋อ
บาทเก่านะ
ที่บัตรเก่านะครับ6 ตัวเลย
แล้วเลขความฝันตัวไหนครับ
เลขความฝันก็คือ515151
เลขความฝัน
3ครั้งก็ตี
51
5151 3 ครั้ง
เป็น 351ก็ได้3ตัว
อ๋อได้ยิน3 ครั้ง
ครับ3ครั้ง
ก็ตีเป็น
351ถ้า 3 ตัวถ้า2ตัวก็51แต่เมื่อคืนก็ฝันอีกประมาณตี
351 อ๋อ 51
3กว่าถึงตี 4มีคนผู้หญิงกับผู้ชาย มาเขียนให้เขียนว่า47กับ40
47กับ40นะครับท่านผู้ชม
ครับ
47กับ40นะครับ
จดเลยเด้อจดไว้เลย
จดเลยเด้อครับผู้ชมฟังเอาแล้วก็จดเด้อครับ
อันนี้หกตัวเลยนั้นนะไม่ได้แยก
ครับ
5135เนี่ย
ไอ้นะไอ้ทำที่บาทเก่าอ่ะ
ไอ้ที่บาทเก่าก็คือ6ตัวเลยไม่ได้แยกครับผม
ไม่แยกกัน
57 578 725
ครับ ถ้าหาได้ก็ลองหาซื้อดู
เนาะโอ้
ครับ 578 725ผมจำไว้เลย ครับ
จำติดตาใช่ไหมเห็น
ครับจำติดตา
จำ
ลายเลยเนาะ
เลยคือเห็น
ติดตาเลยนะ
เห็นเลย
578 725ในชัดชัด
เห็นอยู่ในบาทเก่าใช่ไหมครับ
ในบาทเก่าครับ
เห็นเป็นแบบไหนครับเป็นตัวเลขเลย
เป็นตัวเลขเลยครับเป็นตัวเลขเลยครับเป็นตัวเลข
แล้วบาทเก่าเนี่ยพี่ทัศน์เล่าประวัติมานิดหนึ่งนะความเป็นมาของบาทหรือตะเรียมทิ้งบาทเนี่ย
บาท เก่านี้จะเป็นบาทที่แต่ผมไม่ทราบว่าเป็นบาทของหลวงปู่หรือบาทของพระองค์ไหนผมก็ไม่ทราบเพราะผมแต่งงานกับแฟนมาตั้งแต่ปี34ก็ไปเห็นบาท อยู่แบบนี้เลยถามพ่อพ่อก็บอกว่าไม่รู้เป็นบาทใคร จนตำนานตรงนั้นเขาเรียกว่าตะเรียมตุกบาทคือตะเรียมเก็บบาทไว้ ครับ อยู่ในโคกหิน ก็อยู่ตรงนั้นอยู่ที่เดิมเลยไม่มีใครเคลื่อนไหวเอาไปไหน ก็อยู่ที่เดิมบาทก็ยังอยู่ที่เดิม ครับ
ตรงนั้นก็จะมีเหมือนรูพญานาคเหมือนรูอะไรอยู่ไปเหมือนถ้ำเนาะ
ครับ ครับเหมือนถ้ำ
แล้วตรงนั้นถ้าใครเดินผ่านสมัยก่อนถ้าไม่บอกเนี่ยจะไม่สบายใช่ไหม
ถ้าไม่บอกถ้ายิ่งพาเด็กไปด้วยถ้าไม่บอกก็เด็กคนนั้นก็จะเป็นไข้ ครับ
แสดงว่าที่ตรงนั้นแข็งมาก
ครับ เหมือนเมื่อตอนเที่ยงผมเอาธูปไปลองชี้ดูมันสั่นอย่างนี้เลย
สั่นเลยป่ะ
ครับสั่นเลยผมก็ยกมือไหว้บอกว่าหล้
โอ
วงปู่ขอ อนุญาตชี้นิดหนึ่งคือเลขมันไม่
ไม่ชัดเจน
คือครับคือไม่ชัดเจนก็เลยผมไปชี้ไอ้ตรงที่ผมเห็นนั่นแหละ578725นั่นแหละ
มือสั่นเลย
สวย
ครับ
โอ
นะครับห้าเจ็ด
มือสั่นอย่างนี้เลย
้
แปดเจ็ดสองห้าเนี่ย
578725เนี่ย
ครับ
หาไว้เลยครับลอตเตอรี่
หาลอตเตอรี่ดูเด้อนะครับหาได้เบิดตั้ง6ตัวเนี่ย
ครับ
แล้วก็หน้าหลังเลยเด้ฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ
เอาหน้าหลังก็ได้ครับ
โอ
5แยก้ 3ตัวก็578และอีกชุดตัวหนึ่งก็
แต่งวดนี้ผม
725อย่างนี้นะ
ให้คนอื่นซื้อให้ ผมให้เงินเขาซื้อให้ผมไม่ซื้อเอง
ไม่ซื้อเองนะ
ครับไม่ซื้อเอง
ถือมันเป็นเคล็ดเนาะ
ครับ
เคล็ด
มันเป็นเคล็ดมันต้อง
คืองวดที่แล้วผมซื้อมันไม่มาเลย
ลงทุนเองเลยไม่เข้า
ครับ มันมาแต่มันมา3ตัวผมซื้อ10 1035กับ622งวดที่แล้ว ครับ
ที่เห็นอยู่ในบาทเก่าใช่ไหมมาที่แล้ว
ครับในบาทเก่า
ในบาทเก่าก็เห็นเป็น
ในบาทเก่านี่ชัดมากครับ
อืม
อันดับแรกคือเห็นเลข5มาก่อน
อืม
5กับ7พอครั้งที่2ผมเห็นอีก ไอ้เป็นเลข8แล้วดูไปอีกก็เป็นเลข7ดูไปอีกก็เป็นเลข2เลข5ครับ
อืม
578 725ผมเลยจำเอาไว้เลย ครับ ไม่ใช่ว่าเอาเรื่องเลขนี้มาตกแต่งไม่ใช่คือเห็นยังไงก็บอกอย่างนั้น ครับ
578725นะครับนี่ครับพี่สุทัศน์นะครับเป็นผู้ เฝ้ากระท่อมหลวงปู่นะครับโอ้ได้เลขสวย
ครับ
นะครับวันนี้ก็ได้ เล่าความฝันนะครับตามความฝันเนาะ
ครับ แต่ไม่ใช่ว่า
ฝันยังไงก็บอกอย่างนั้นครับ
แอดมณีทั้งหลายมาทำหลายคนอย่างนี้ผมก็บอกคนนี้ก็บอกเลขนี้คนนั้นก็บอกเลขนั้นไม่ใช่ผมจะเอาเลขเดียวที่ผมฝันก็จะบอก
เลขเดียว
ครับเลขเดียวอย่าง5151นี้ผมก็บอกกับพี่พันธ์ตอนแรกแล้วแล้วก็ ช่องที่สองมาผมก็บอกเลขเดิม
เลขเดิม
แต่เมื่อคืนผมฝันอีกผมก็บอกอีกว่า47กับ40นั้นมีคนผู้หญิงกับผู้ชายมาเขียนให้
ยืนยันเหมือนเดิมเนาะตัวเลข
ยืนยันเหมือนเดิม
ครับยืนยันเหมือนเดิมครับ
ยังไม่เปลี่ยนแปลงเนาะคือ
ครับไม่เปลี่ยนแปลงครับ
4740นี่คือเลขความฝันของพี่
ครับ ความฝันของผมเมื่อคืนแต่ช่วง
ครับสำหรับ 5ครับ
3-4 วันนั้นก็5151ท่านบอก3 ครั้งแต่ได้ยินเสียงช่วงตี 5แหละครึ่งหลับครึ่งตื่นครับ
5151 5151 351ก็เป็นไปได้เนาะเพราะว่า
ครับ ครับก็เป็นไปได้เพราะท่านบอก 3 ครั้งครับผม
บอก 51 3 ครั้ง เราก็เลยเป็น 351ครับผม
ครับ แต่ก็เลขบาทเก่านี้ผมก็จำไว้เลยว่าเห็นเลข5ก่อนเลข7ที่2เลข8ที่3เลข7ที่4เลข2ที่5เลข5ที่6ก็จะเป็น578 725ครับ
ครับเนี่ยตัวเลขเราก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวให้พี่สุทัศน์นะครับเปิดฝาเครื่องดื่มหลวงปู่อีกนิดนึงนะครับเพราะว่าแม่นเหมือนกันใช่ไหมครับฝาเครื่องดื่มปกติเขาแม่นไหมพี่ทัศน์
ครับผม ก็ครับแม่นครับ
คืออยากจะรู้ว่าจะเลขมันจะใกล้เคียงกันไหมนะครับ
ครับ
เนี่ยให้พี่ทัศน์เปิดเลยครับตอนหน้าFC ที่ชมอยู่นะครับนะเปิดเลยนะครับ
ตอนนี้พี่สุทัศน์
โอ้สถุเราเอาไว้คนเจ้าไฟเอ็มรอยนี่ก็ เลยเดี๋ยวคนเจ้าสอบเลยเดี๋ยวคนเจ้าคืนก็ ไอ้หมัวตามไฟเอ็มรอยตีเดินเอาไอ้ที่มันจัดไอ้บานกี่ติงบานจุนเธอบนเธอเตียนบาน ไอ้ติงสอดเพลิงหมดติดคนเจ้าก็สมสอดเพลิงกี่บูนเฮ้ยก็มันพอก็สมติด บัตรปีติดกับประมุย
ขาดเสาไฟ
ขาดเสาไฟขอแล้วสี่เสาแต่ขาดอีก2ก็ขอเป็น6เลย
ครับ
เขามาใส่หลอดไฟใหม่อีกครับ
เสาหกต้นนะครับ
สา
สาธุสาธุ
ธุสาธุ นะครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้พี่สุทัศน์กำลังจะเสี่ยงเปิดM100นะครับผมฝา M100 นะครับ
ฝาเครื่องดื่มหลวงปู่นะครับฝาเครื่อง
ได้ตัวไหนพี่สุทัศน์ดูนะ
ผมมองไม่เห็นพี่
เห็นไหม
เดี๋ยวผมขอดูให้เลย
เอา
ครับผม
นะครับ
ขอดู
ได้ครับ
แบ่งกันดูเนาะ
เดี๋ยวมันมืดดูครับ
ฉัน
มือ
เอาไปมืดแล้วไปบูแล้วก็จดให้หน่อยครับ
เดี๋ยว จดนะครับท่านผู้ชมนะครับผมจดเลยเด้อนะครับผม
เอาเลขท้ายอย่างเดียวเนาะ
เลขท้ายนะครับผมฝา M100นะครับผม605นะครับผม
เอาเลขท้ายอย่างเดียวครับ
605
605
605นะครับมาจดนะครับ 605นะครับคุณผู้ชมนะครับ
ครับผม เดี๋ยว M100 ผมสด
605
ไม่เห็น
อ๋อมันอาจจะไม่ค่อยชัดเจนนะครับมันโฟกัสไม่ได้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งได้ขออนุญาตโฟกัสทีละอัน
มันตัวเล็ก
นี่ มันเล็กมากมันเล็กมากโฟกัสยาก เดี๋ยวขออนุญาตโฟกัสแป๊บหนึ่ง นี่นะครับ คนละช่อง
ตรงนี้ก็คือเป็นกระท่อมที่หลวงปู่ละสังขารเลยใช่ไหมครับ
ครับเป็นกระท่อมที่หลวงปู่ละสังขารแล้วก็เอา ตัวเก่ามาผสมตัวใหม่ให้มันใหญ่ขึ้นให้มันแข็งแรงขึ้น แล้วเราก็ตัด เสา ใส่เสาปูน
ครับ
ครับปกติแต่ก่อนก็จะเป็นเสาไม้ทั้งหมดก็เลยตัด ครึ่งก็ใส่เสาปูน กระท่อมนี้ก็เป็นกระท่อมเก่า ก็มีที่บากที่
เป็น605 นะครับ
อะไรก็ยังอยู่เหมือนเดิม
605 605
ขอ ฝาก FC ดูนิดนึงครับ605นะครับ
ชัดแล้วของพี่ตันชัดแล้ว
เอาชัดแล้วครับชัดนะครับ 605 นะครับ
ฝาเครื่องดื่มนะครับผมเปิดเห็นเป็น
ครับ 605นะครับคุณผู้ชม
ตัวเลข 605
605เด้อนะครับคุณผู้ชม605ครับผม
605นะครับฝาเครื่องดื่ม
605ดูด้วยกันครับผมนะครับ
เห็นไหม
โฟกัสได้ โฟกัสยากเลย
ไม่ได้ไม่ได้
ครับ
ของพี่ตันโฟกัสได้
เล็กตัวเล็กเล็กเกิน
ไม่ที่ไม่ได้
ไหน
ตัวเล็กเกินนะครับ
ไม่ได้
ครับ
ขอ
ไม่ได้
605 เด้อฝากเรื่องดื่มหลวงปู่นะครับแล้วก็เลขที่พิทัศน์
สั่งสั้นๆเลย
ฝันได้ก็ตามนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับตามนี้
ฝา M100 เปิดเห็นเป็น 605
นะครับสาธุสาธุนะครับแคปหน้าจอแล้วก็ไปดูนะครับ
เลขความฝันของพี่ทัศน์ก็เป็น51
ครับ
40 47แล้วก็เลขในบาทเก่า578 725นะครับ
ครับสุดท้ายนี้พี่ทัศน์มีอะไรจะฝาก แฟนๆ FC ไหมครับ ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับมีอะไรจะฝากไหมครับ
ก็ฝากให้ แฟนๆที่ ดูช่อง
ทุกช่องแล้วครับผมหลายๆ
ครับทุกช่องก็ ประสบความสำเร็จปีใหม่นี้ก็ขอให้โชคดีร่ำรวยไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จน ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บโควิดนี้ก็ขอให้ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ก็ไปไหนก็ ผ้าปิดจมูกผมก็ไม่ได้ปิดช่วงนี้ทำรายการก็
ครับไม่ต้องทำรายการนะครับ
ครับ ก็ขอให้เลขนี้ เข้านะครับขอให้โชคดี
จะได้มาร่วมทำบุญ
ทุกๆคนครับ
ร่วม
กับ
จะได้ร่วมทำบุญ
ทำบุญด้วยกัน
กระท่อมละสังขารปู่เนาะ
ตอนนี้ก็ต้องการเสาไฟอีกประมาณ6ต้นครับ
6ต้นนะครับ
ครับเสาไฟ
เป็นเสาโซลาร์เซลล์หรือเป็นเสา
เสาโซลาร์เซลล์ครับคือโซลาร์เซลล์ได้แล้วแต่ขาดเสา
ครับได้แล้วเพียงโซลาร์เซลล์นะครับ
ครับ
เสาละเท่าไหร่ครับ
เสาประมาณ6ต้นครับ
เสาหกต้น
ต้นละเท่าไหร่นะพี่
ต้นหนึ่งประมาณ
งบประมาณ
ต้นหนึ่งก็มัน ตามราคาครับแต่ก่อนซื้ออย่างดี 1,500 อย่างธรรมดาก็ 1,200 แต่ทุกวันมันก็ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ก็ยังไม่ได้ไปถามเพราะ
ก็อยู่ประมาณ1,500ต่อต้น
ครับก็อยู่ประมาณ
ครับ
1,500 ต่อต้นก็ประมาณ6ต้น
ครับ ก็มี FC ที่
อยู่ประมาณหกต้นนะครับผม
ฝาก
ครับ
ช่องขุมทรัพย์พญานาคมานะครับแต่ว่าหลังปีใหม่นะครับเดี๋ยวจะติดตามเพราะว่าได้ถวายหลอดไฟมาแล้วนะครับ 7หลอด
ครับ ครับ
แต่ยังขาดเสานะครับชม
ขาดเสา
เดี๋ยวจะมาตามให้จนเสร็จจนแสงสว่างให้ได้นะครับหลังปีใหม่แน่นอนนะครับคุณผู้ชม
แต่นี้ก็ใส่หลอดแล้วก็ใส่ในต้นไม้ก็มองเห็นครับอยู่ข้างหลัง
อ๋อตอนนี้ใส่แล้วใช่ไหม
ครับ ครับใส่เลยข้างหลังพี่ใส่กล้องไปก็เห็นอยู่ข้างหลังก็ส่งมา
ครับ
หน้าหลวงปู่ ใส่ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งแต่เมื่อตอนเที่ยงก็ใส่ทางโน้นสอง ใส่ข้างหน้าอีก2
ครับ
ครับ
อ๋อครับเดี๋ยวหลังปีใหม่เด้อนะพี่ทัศน์เดี๋ยว
ครับผม
จะช่วยติดให้ดูให้มันสวยงามเนาะ
ครับ
ครับผม ก็เดี๋ยวจะติดตามช่วยพี่ทัศน์อันที่จะไปช่วยผสมปูนด้วย
ครับผม
<laughs> ช่วยกันนะครับเพื่อแสงสว่างหลวงปู่
แต่ตรงนี้ก็ขาด อะไรหลายๆอย่างแต่เราก็ขอเป็น ช่วงเป็นช่วงก่อน
ครับ
ครับปกติก็ขาดอยู่เยอะอยู่
ได้หลอดไฟมาแล้วก็ขาดเสา
ขอหลอดไฟกับเสาก่อน
ครับ
ครับ
ครับโอเคครับพี่ทัศน์เนาะขอให้เฮงๆรวยๆสาธุสาธุ
ครับผม
FC ทุกท่านเนาะครับผมนะครับก็ขอ
ครับผม
ขอบคุณมากนะครับคุณผู้ชมที่รับชมนะครับ ขอจบรายการนะครับในการ ทำคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมนะครับขอเฮงรวยๆเด้อสาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม